คนเกิดลัคนาพฤษภประจำเดือนกันยายน 2564 แม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องการงานหรือเรื่องอุปสรรคใดๆ คนเกิดลัคนาพฤษภในเดือนกันยายน 2564 จะมีผู้เข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ค้ำชูหรือมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยเรื่องปัญหานั้นๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิด ลัคนาพฤษภประจำเดือนกันยายน 2564 มาเริ่มกันที่ วันที่ 6 เดือนกันยายน 2564 ดาวศุกร์ก็คือเลข 6 นะครับผมยกเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนาพฤษภโดยดาวศุกร์ที่อยู่ภพอริของคนลัคนาพฤษภเป็นดาวศุกร์ที่ได้มาตรฐานดาวเป็นเกษตรคืออยู่เรือนของตัวเองนั่นเองดาวศุกร์ที่ได้มาตรฐานดาวเป็นเกษตรหรืออยู่เรือนของตัวเองเนี่ยจะทำให้ดาวศุกร์มีความเข้มแข็ง กฎทางด้านโหราศาสตร์มีกล่าวไว้ว่าดาวที่มีความเข้มแข็ง ย่อมให้คุณ ดาวที่มีความอ่อนแอ ย่อมให้โทษโดยดาวศุกร์ที่อยู่ภพอริตรงนี้เนี่ยก็ย่อมจะส่งผลดี ในเรื่องของ อรินี่คืออะไรอรินี่คือการเจ็บป่วย หนี้สิน หรือปัญหาถ้าตีกว้างๆก็คือการงานการที่ตีอริหรือปัญหาคือการงาน นั้น ถ้าที่ใดไม่มีปัญหาที่นั่นก็จะไม่มีงานหมายความว่าถ้าที่ใดไม่มีปัญหาเขาก็จะไม่จ้างคุณไปทำงานหรือแก้ปัญหานั่นเองนะครับผม โดย ดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้ ได้รับแสงจากดาวพฤหัสประธานสุภเคราะห์เนี่ยเป็นมุมตีโกณมาถึงทำให้ดาวศุกร์ที่มีความแข็งแรงเฮ้อาจารย์แล้วดาวเสาร์ล่ะที่อยู่ ภพสุภะเนี่ยส่องแสง เป็น 10มากับ ภพอริเนี่ย จะส่งผลยังไงคือดาวเสาร์ที่อยู่ภพสุภะส่งเกณฑ์เข้ามาที่ภพอริ ย่อมส่งผลดีเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยในทางโหราศาสตร์อินเดียถือว่าดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ย เป็นคู่มิตรกันคู่มิตรกันตรงนี้ก็คือดีในเรื่องไหนดีในเรื่องของการงานแต่จะเสียในเรื่องของความรักเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยดาวศุกร์ในทางโหราศาสตร์หมายถึงความรัก ดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์หมายถึงความทุกข์หรือว่าการพลัดพรากดังนั้นเนี่ย ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยถ้าทำมุมถึงกันเนี่ยย่อมหมายถึงการพลัดพรากจากความรักหรือการมีความทุกข์จากความรักนั่นเองนะครับผม ศุกร์ที่อยู่ภพอริเนี่ยก็ จะเป็นเรื่องดีก็คือทำให้ปัญหาในเรื่องการงานเนี่ยจะถูกแก้ไขไปคืออาจจะมีคนที่มีความสามารถเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณในการไกล่เกลี่ยเรื่องของการงานหรือมาให้คำปรึกษาในเรื่องของการงาน นั่นเองนะครับผม
Wow.
และในวันที่ 6 เดือนกันยายน 2564 วันเดียวกันนั้นดาวอังคารก็คือเลข 3 ยกเข้าไปสู่ภพปุตตะของคนลัคนาพฤษภโดยที่ดาวอังคารที่ยกไปสู่ภพปุตตะของคนลัคนาพฤษภถือว่าอังคารตรงนี้เนี่ยเป็นอังคารที่อ่อนแอเพราะดาวอังคารอยู่ในเรือนของศัตรูเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยไปอยู่บ้านคนอื่นแต่ คนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ชอบหน้าเราเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเราอยู่บ้านเขาเนี่ยจึงไม่ค่อยได้รับ ความอำนวยสะดวกเท่าไหร่นั่นเองประกอบกับ ดาวเสาร์ที่อยู่ภพสุภะ ราหูที่อยู่ ภพตนุ ทำมุม เป็นหอกทิ่มแทงเข้ามาที่ปุตตะแล้วมีอังคารที่เข้ามาดังนั้นเนี่ยอังคารตรงนี้เนี่ยจึงได้รับแสงทั้งเสาร์แล้วก็ ราหูเนี่ยเข้ามาทำให้อังคารตรงนี้เนี่ย เป็นอังคารที่อยู่ในเรือนศัตรูและอ่อนแอจากได้การได้รับแสงจากบาปพระเคราะห์ก็คือราหูกับเสาร์นั่นเอง ดังนั้น เรื่องของปุตตะปุตตะนี่คืออะไรคือให้ระวังนะครับคนลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยมาจากใครบ้างมาจากในเรื่องของบุตรบริวารหรือลูกน้องหรือการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหรือการที่จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย จะประสบความสำเร็จเนี่ยย่อมจะมีอุปสรรคมาแน่นอนซึ่งอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของบุตรบริวารหรือของลูกน้องนะครับผมหรือรวมถึงเรื่องของเอกสารหรือคำพูดนั่นเองนะครับผมแต่ก็สามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้เพราะว่าดาวพุธนะครับ เลข4นี่นะครับผม เป็นเกษตรในภพปุตตะดังนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนของศัตรูแต่ดาวพุธที่เป็นเกษตรเนี่ยย่อมทำให้ดาวอังคารตรงนี้เนี่ย มีพลังขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยปัญหาของเรื่องของบุตรบริวารหรือของลูกน้องเนี่ยจึงสามารถที่จะ ผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับผมถ้ามองอย่างนี้ดาวอังคาร อยู่ตรงภพปุตตะ ภพที่1คือภพตุนุมี ราหูอยู่นะครับผม จะเห็นว่า2ดวงเนี้ยเป็นมุมบีบเข้าไปที่ภพสหัชชะซึ่งดาวอังคารกับ ราหูเนี่ย เป็น บาปเคราะห์บีบไปที่ภพสหัชชะแล้วมีดาวเสาร์ที่อยู่ภพสุภะเนี่ยทิ่มแทงเข้ามาดังนั้นเนี่ย ภพสหัชชะสหัชชะหมายถึงอะไรการติดต่อ การค้าการขายการเจรจารวมถึงเพื่อน จะมีปัญหามีปัญหายังไงคือจะได้รับความเดือดร้อนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือพี่น้องหรือการค้าถ้าใครทำเรื่องของการค้าการขายเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการค้าในยอดอาจจะตกหรือนะครับผมอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่าน คาดหวังหรือคิดเอาไว้ ในวันที่ 14 เดือนกันยายน 2564 เลข 5 แทนดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังเข้ามาสู่ภพสุภะของคนลัคนาพฤษภโดยดาวพฤหัสที่ถอยหลังเข้ามาภพสุภะ ถือว่าดาวพฤหัส ตรงนี้นะครับผมเป็นดาวพฤหัสที่อ่อนกำลังเพราะว่าดาวพฤหัสที่ อยู่ตรงภพสุภะของคนลัคนาพฤษภเนี่ยถือว่ามีมาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับหรือตรงข้ามกับอุดซึ่งอุดแปลว่า ความสูงส่งหรือเป็นดาวที่มีกำลังนิดเนี่ยจะเป็นความที่ ต่ำต้อยนะครับแล้วก็เป็นดาวที่ขาดพลังนั่นเองนะครับ ประกอบกับ การที่ ดาวพฤหัส อ่อนกำลังเนี่ยร่วมกับบาปพระเคราะห์ก็คือดาวเสาร์นะครับผมทำให้ดาวพฤหัสตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้รับผลกระทบ อย่างมากแล้วก็เป็นผลกระทบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าได้รับ บาปพระเคราะห์จาก ดาวเสาร์เนี่ยก็จะทำให้ มีปัญหาแหละครับผมมีปัญหามาจากใครมีปัญหานะครับภพสุภะเนี่ยแปลตรงๆเลยคือผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ให้ความช่วยเหลือนะครับหรือคนที่กับดีกับเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาโดยที่การที่ดาวพฤหัสที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนมาจากผู้ใหญ่หรือผู้ช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับผมแต่นะครับจะดีไหนครับดีในเรื่องของภพอริตรงนี้นะครับที่มีดาวศุกร์เนี่ยเพราะพฤหัสเนี่ยก็ ส่งมุม จตุเกณฑ์เข้ามาทำให้ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยสามารถได้รับการช่วยเหลือหรือผ่อนคลายเป็นทางที่ดีโดยดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยหมายถึง การอ่อนน้อมนะครับการรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่หรือการเอาใจผู้ใหญ่เนี่ยจะสามารถผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้นั่นเองโดยที่ ดาวพฤหัสเนี่ยจะพักอยู่ที่ภพสุภะของคนลัคนาพฤษภเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 กันยายนถึง 18 เดือนตุลาคม 2564 หลังจากวันที่ 18 ไปแล้วปัญหาต่างๆเนี่ยจะได้รับการแก้ไขหรือนะครับผมจะกลับมา ดีกว่าเดิมหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับผม
Wow.
ในวันที่ 17 เดือนกันยายน 2564 ดาวอาทิตย์ก็คือเลข 1 ยกเข้าไปสู่ภพปุตตะ ร่วมกับดาวอังคารดาวพุธโดยที่ดาวอาทิตย์ที่ยกเข้าไปสู่ ภพปุตตะของคนลัคนาพฤษภถือว่าเป็นดาวอาทิตย์ที่ อยู่ในเรือนที่เป็นกลางคือ ไม่เป็นศัตรูหรือเป็นมิตร อยู่ที่ว่าจะมีดาวบาปพระเคราะห์ส่องแสงมาถึงหรือเปล่านั่นเองโดยในทางนี้แล้วเนี่ยดาวอังคารที่อยู่ ภพปุตตะก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่ดาวอาทิตย์และดาวอังคารเนี่ยถือว่าอยู่ในเรือนของดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนแล้วดาวพุธเนี่ยมีความเข้มแข็งพอสมควรดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะ อยู่ร่วมกับดาวอังคารแต่ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์อินเดียแล้วไม่ถือว่าเป็นศัตรูกันนอกจากว่าจะมีแสงหรือรังสีของดาวเสาร์มาถึงดาวอาทิตย์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์ถึงจะเป็นศัตรูกันนั่นเองและในกรณีนี้ดาว เสาร์ไม่ได้ส่องแสงมาถึงดังนั้น ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่อยู่ภพปุตตะเนี้ยจึงถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันก็จะส่งผลดีส่งผลดียังไงส่งผลดีในเรื่องของ การลงทุนนะครับผมจะมีการลงทุนเนี่ยมีการริเริ่มหรือมีการเริ่มต้นในการลงทุนเนี่ย เกิดขึ้นกระทันหันหรืออาจจะเป็น สิ่งที่ไม่ทันได้เตรียมตัวนั่นเองนะครับผม และดาวอาทิตย์ที่อยู่ ตรงนี้นะครับผมนะยังส่งมุมบีไปที่ภพสหัชชะ นะครับผมกับราหูด้วยทำให้ในเรื่องของการเจรจาหรือการต่อรอง กันนะครับผม ของคน เกิดลัคนาพฤษภเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอยู่แล้วอาจจะได้รับความเดือดร้อนมาจาก เพื่อนฝูงหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่อยู่ตรงที่ ภพปุตตะเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 9 จนถึงวันที่ 17 เดือนตุลาคม 2564 ในวันที่ 17 เดือนกันยายน 2564 ดาวศุกร์ก็คือเลข 6 ดาวเสาร์ก็คือเลข 7 ดาวศุกร์กับดาวเสาร์ทำมุมฉากกันนะครับเป็นมุมฉาก 90 องศา ดังนั้นเนี่ย ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวที่ จะทำให้เกิดอุปสรรคในเรื่องของความรักหรือถ้า คนที่มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยทำมุมถึงกันเนี่ยความรักเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในชีวิตหรือการแต่งงานเนี่ยอาจจะแต่งงานช้ากว่าปกติ ซึ่งจะต้องดูในเรื่องของ ภพปัตตนิเพิ่มหรือดาวอื่นๆเพิ่มด้วยนั่นเองว่าเป็นดาวที่เข้มแข็งไหม โดยที่ดาวศุกร์ อยู่ในภพอริของคน ลัคนาพฤษภแล้วดาวเสาร์อยู่ในภพสุภะของคนลัคนาพฤษภ ดังนั้นเนี่ยคนลัคนาพฤษภในช่วงของวันที่ 17 บวกลบ 3 วันนะครับผม ก็คือตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 20 นะครับผมเดือนกันยายน 2564 เนี่ยให้ระวังนะครับผมจะมีปัญหากับคนรักมาจากในเรื่องของการงานแล้วก็มีปัญหากับคนรักมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือ พ่อแม่ทั้ง ของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังด้วยแต่ถามว่าหนักไหมไม่ได้หนักมากนะครับผมเพียงแต่มันจะทำให้หงุดหงิดใจเท่านั้นเอง ในวันที่ 22 เดือนกันยายน 2564 ดาวพุธก็คือเลข 4 นะครับ ยกเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนาพฤษภ โดยดาวพุธที่ยกเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนาพฤษภเนี่ยจะเป็นดาวพุธที่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็คือเลข 6 นั่นเอง การที่ดาวพุธร่วมอยู่กับดาวศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์อินเดียว่าถือว่าเป็นคู่มิตรกัน แล้ว ในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าดาวพุธกับดาวศุกร์ก็คือเป็นคู่ธาตุน้ำกันเอง ทั้งโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์อินเดียถือว่าดาวพุธกับดาวศุกร์ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ดี โดยที่ดาวพุธกับดาวศุกร์ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยจะดีในเรื่องของการที่รู้จักพูดรู้จักจารู้จักการเจรจารู้จักการที่จะพูดยังไงให้คนรักนั่นเองนะครับผม โดย การที่ดาวพุธย้ายเข้ามาสู่ภพอริของคนลัคนาพฤษภเนี่ยจะทำให้ ปัญหาต่างๆที่มีมาเนี่ยจะมีการเจรจาหรือมีการไกล่เกลี่ยกันหรือทำข้อตกลงกันที่ลงตัว ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆในการเจรจาเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเพราะว่ามีดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร ซึ่งดาวสองดวงนี้มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งหรือการใช้อารมณ์ร่วมด้วยดังนั้นเนี่ย ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่อยู่ภพปุตตะเนี่ย จะทำให้การเจรจาหรือการหาทางออกในเบื้องต้นเนี่ยยังจะมีปัญหาอยู่แต่ในที่สุดแล้ว ด้วยความที่ดาวศุกร์เป็นเกษตรในภพอริของคนลัคนาพฤษภจะมีทางออกหรือหาทางออกร่วมกันอย่างแน่นอนแต่ขอให้ทำก่อนวันที่ 2 เดือนตุลาคม 2564 เพราะว่าในวันที่ 2 ตุลาคม 2564 นั้น ดาวพุธก็คือเลข 4 จะเดินถอยหลังพักเข้าไปสู่ภพปุตตะซึ่งดาวพุธที่พักเข้าไปสู่ภพปุตตะเนี่ยจะทำให้การเจรจาเนี่ยมันมีความยืดเยื้อหรือยาวนานออกไปหรือมีการเจรจาที่จะต้องใช้เวลาเพราะว่าดาวพุธเนี่ย ทำการพักองศาการเจรจาเนี่ยอาจจะยังหาข้อสรุปหรือตกลงกันไม่ได้ โดยที่ ดาวพุธจะเดินหน้าก็เป็นวันที่ 18 เดือนตุลาคม 2564 ถึงจะมีการเจรจาหรือมีข้อตกลงที่ลงตัวกันนั่นเองนะครับผม สำหรับการเสริมดวงชะตาของคนลัคนาพฤษภประจำเดือน กันยายน 2564 นี้ให้แนะนำนะครับผมว่า ให้ นำ ขนมหวานนะครับผมแล้วก็ดอก มะลินะครับผมร้อยเป็นพวงมาลัยเนี่ยไปใส่บาตรพระตอนเช้าในวันศุกร์นะครับเพื่อขอ พรพระที่จะมีปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยขอให้ราบรื่นแล้วผ่านพ้นไปด้วยดีนั่นเองนะครับผมก็ขอจบ คนเกิดลัคนาพฤษภประจำเดือนกันยายน 2564 ลงเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ